การไปคราวนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ข้าพเจ้าทำหน้าที่ประมุข คือนำจิตใจของประชาชนชาวไทยไปแสดงต่อประชาชนต่างประเทศว่าเป็นมิตรและขอเป็นมิตรและขอความร่วมมือกัน การไปคราวนี้เราก็ไปเป็นผู้แทนของประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศต่างๆทั้งในทวีปยุโรปอเมริกาและเอเชียอย่างเป็นทางการระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เพื่อเป็นการเจริญทางพระราชไมตรีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศต่างๆนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงามภายใต้สถานการณ์ต่างๆทำให้ทรงได้รับการถวายพระเกียรติจากชาวต่างชาติดังในคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้มีพระราชดำรัสในที่ประชุมรัฐสภาแห่งชาติอเมริกาผู้เข้าร่วมประชุมอันได้แก่คณะรัฐบาลคณะทูตานุทูตและประชาชนต่างลุกขึ้นยืนปรบมือถวายพระเกียรติยศนานเป็นพิเศษ นอกจากการเจริญพระราชไมตรีกับมิตรประเทศด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศนั้นๆแล้วเมื่อพระประมุขหรือประมุขของแต่ละประเทศเสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางมาเยือนประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงต้อนรับพระราชอาคันตุกะเหล่านั้นด้วยสันถวไมตรีอันดียิ่ง นอกจากนี้ยังพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ทูตานุทูตและบุคคลสำคัญของประเทศต่างๆรวมทั้งเอกอัครราชทูตไทยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหรือกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่